สบายดีสเกลี่
โดยสบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สเกลี่มาสวยงานได้พี่น้องเอ้ยมาสวยงานบุญเนาะ
โดย
มื้อนี้เฮาสิมาล้างล้างผักหอมส้มหญ้าเฮาเนาะ
อืมพระเจ้าทอง
อีหยังเอื้อยน้ำเจ้านะ
ป่า
ปลาปลาปลา
เออจีอันหนึ่ง
เอ้ย เฮาเฮาเลยว่ามันลงน้ำ มันสิอ่ะ เอาน้ำบ่เจ้ากันนะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตะกี้งานได้ก็หับล่างพี่น้องเอ้ย หับล่างอีกแล้ว โอ้ ล่างสาวลาวก็หับล่างมื้อนี้ก็ มื้อนั้นก็หับล่างคือกันหักบ่ได้ถ่ายแผนกล่าง ต้องสะล้างมันเข้าไป <laughs> หลังจากที่เราล้างผักล้างหญ้าแล้วแล้วก็ เราก็สิมาล้างถ้วยเนาะพี่น้องมัน เพราะว่าเรามาช่วยงานเนาะ ผู้ช่วยงานต้องเข้าใจโลดพี่น้องบ่ได้ช่วยหยังใด ช่วยล้างช่วยเฮ็ดกินอยู่ทางนี้พี่น้องเอ้ย คำว่าช่วยงานบ้านสาวลาวนะบ่ได้มาสิไปช่วยแนวใดได้ ช่วย ช่วยแนวล้าง ช่วยงานนี่ อ่ะมันสิเต็มหน่วยใด มันสิเต็ม
เอาใส่ช้างไว้เลย ช้าง
เจ้าหั่นแหละลูก
เอาพ่อบ่
เดี๋ยวให้มันหล่นก่อน ให้มันหล่นก่อนเนาะพี่น้อง จังสิไล่ออก เจ้า เจ้าล่างอันน่ะให้อาน่ะตะกะน่ะ เออ เพราะว่าอาสิเอาใส่ถ้วยงุ่ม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 ก่อน โอเคมันเต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว เจ้าลุกก่อน มันสิเออ ตอนนี้กำลังหิวขนม หิวข้าว
กินข้าว
มาเติม มาเติมด้วยความหวานก่อน
สุกก็ได้ขนมกินว่ะ
ซื้อมาค่ะ
ถือมา
มันดูมาวีมะกล้วย มะกล้วยค่ะ นี่จะป่ามะกล้วยป่ะ
ลิ้นทางท้องลูกบ่มีแนวแพ็คบ่ ท้อง
แสดงคือปีหน้าคือตา
กูมีแนวแพ็คอันนี้บ่
มาอาจารย์คิด มาคือแสดง
แต่งนะแพ็คเมียนแพ็คเมียนนะทำบาย
ไป
ไม่คิด
แต่ง
เอาสิ
เอาตรงมุ่นนี้นะใส่ผัก
เอาสิใส่มันนี่
ตัวนี้ใส่ปลา
ผู้บ่าวป้าเมาสิมาตำ ตำอีหยังตำมักแตงสู่เฮากินเนาะมัน อืมโชว์ชี้มือนะ
บ่แม่ตำได้อยู่แต่บ่กล้าปรุง
แมนบ่
โดยคันปรุงผู้ขาสิกินผู้เดียว
<laughs> เอาจัดไป
ตำให้ได้แต่ปรุงบ่ได้เด้อ
ตอนนี้เรากำลังสิถอดมือเรา
ถอด
มา
ถอดก่อนพ่อแม่พี่น้อง
ใส่มือลาย
เด้อแม่เอ้ยเฮ็ดเข้มเด้อเฮ็ดแซ่บ
เดี๋ยวมือนี่สิแซ่บสีนัวเป็นแนวใดก็ลองชมเบิ่งเนาะพี่น้อง
สิเสียบสินัวก็อยู่น้ำผู้ปรุงเด้อ
สิเผ็ดสิเค็มส่ำใด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้ป้าเมาไปใส่คือบ่ติดเจ้ามื้อนี้
เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นยังไปเก็บดู
เจ้าเจ้าแอบมาก่อนบ่นี่
โดย
เจ้าก็เอาใส่ก่อนตีล่ะ
ใส่เบิดบ่
อย่าว่าโซโลเซเลบ่โซโลเซเลบ่ได้เด้นี่เนาะ
อย่า
บ่เป็นหยังดอกให้เรามาหลักตำสู่กินเลย
โด
บ่โซโลดอก
ใส่หลายบ่
อ่าเอามักเพชรอยู่บ่
ไปมักเผ็ด
ใครเพชรบ่เอาแซบเอาแซบเขาเจ้า
เอาแซ่บเนาะ
เออเอาหา
โอเคเนาะโอเคเนาะ
เออก็ได้ <laughs> เออก็ได้
ผู้ขาแผนกตั้มพ่อแม่เนาะประเภทตั้มต้องป้ามาเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นั่นแหละเจ้าบ่ส่วนปลามาออกมา
อืม มาได้เพิ่นก็มาแล้ว
มาเครื่องบำรุงหัวใจค่ะ
อืมเฮ็ดให้ว่าใจล้มเหลวบ่
<laughs> หัวใจหลมเร็วสับพัน
เบิ่งสิสิสิเฮ็ดอันนี้กกล้วยกกนี่
หัวสิไปเห็นมันเห็นยัง
บ่ได้สิให้มันอันหมากมันให้ให้มันออกอันกินกาแฟ
อืม
ตำแหลกแล้วเมียนบอเมียนบอ
ยังนิดนึง
มื้อนี้ป้ามาอุบอยู่พี่น้องเขาต้องหลักให้ผู้บ่าวแล้วมาแซบหลักผู้บ่าวแล้วมาแซบแทนมื้อนี้บ่แซบยังได้แซบตำหมักแตงพี่น้องเอ้ยโอ้เราเป็นคนละเอียดขนาดติ้วโอ้ป้ามาออกมาเลยอย่าปากอย่าปากเสียงผู้บ่าวแล้วเมียนนี่นี่พี่น้องพี่น้องเอ้ยนางเอกถ้าปรุงปรุงตำหมักแตงบ่เป็นน่ะนี่
ตามเองนะ
ให้ให้ซะแล้วมันเหม็นมักนาวอยู่บ่นี่
มันมาเกะมักสมซะบ่
มันคือกลิ่นคือหมักนาว
โอ้ยมันขมเอาลงแบบนั้น
แม่นบ่
ได้จักอันนั้นแหละว้าสปีเปิดข่าว
บีบเอาบ่ ลองเบิ่ง
มันมีสูตรไผสูตรมันบ่
อืม
แม่นเพิ่นบ่
สูตรเป็นแบบนี้
เอายั่วก่อน
ยั่ว
นิ่นเออเจ้ายังเห็นแห้งเด้อ
อ๋อประเภทนี้นะข่อยมักเป็นอย่างนี้นี่
ก็พักมา
ให้มันเลียนก่อน
แจ็คผู้สาวเราไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ยให้ผู้บ่าวแล้วมาแอบเสียบ
หลักลมหลักลม
เอา หลักล่มผู้บ่าวประมาณ เออนิดนิดเด้อโอ้คักเด้อ ป้าเมา เจ้าเลี้ยวมาเบิ่งดูหาคอยหลักผู้บ่าวจะมาแอบแซบอยู่เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งแน่ผู้โคก
โอ้ย
โคกบักใหญ่
คนผู้จบผู้งามมีแต่ผู้อยากแอบแซ่บ เนาะ
ป้ามาเอ้ยเจ้าสิมาแล้วเจ้ามาเด้อข่อยตำโคกมันบ่ถือโคกแล้วเด้อเนี่ยมันถือปากโคก
คอยก็ดี คอยก็ดีใจอยู่ที่มีคน
มาพี่น้องมามามาเบิ่งผู้บ่าวป้าเมาตำมึงดูนี่
แน่เบิ่ง
มันสิแซ่บซำใดเนี่ย
แน่เบิ่งถ้าจับถ้าจับสากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเขาปกติเขาบ่เคยเห็นได้จับสากแบบนี้
<laughs>
กระตาแซ่บแห้ง
เฮ็ดบ่คือหมู่แปลกแนว
เห็ดไป เห็ดไปบ่ส่งบ่ส่ง
คือบ่จับ คือบ่จับทั้งแจวหวยขึ้นมาตะกองวะ
ตักแห้งเขาก็เบ้าตาเจ้าของเลยแล้วมันโสเนาะ
ถ้าเตรียมซิมได้พี่น้องไอ้บาทนี่
น้องเนาะยาวยาวคลิปนี่
อ่า
เบิ่งตั้งแต่
อ่าเด้อ
คุณป้าเมา
เก็บดวกยันมาฮอดเพื่อน
เอาจริงเอาจังได้พ่อแม่พี่น้องบัด
ไว้ไปเบิ่งแล้วแน่ ป้าเมาจ่อเบิ่งคือกันเด้อ เห็นว่ากัน
ใส่ให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอามีจงมีสุขภาพแข็งแรง
จะปรุงแล้ว
เอาอีเลวคือมาหลายใจหลายด่าน
เดี๋ยว รอซิม
เป็นได้เป็นได้
ป้ามาปีกลงไปน้ำมันนะเป็นหน่วย
ซิมึงดู
<coughs>
ไอแฮมแอมอีก
อืม
เผ็ดขนาดเลย จี๊ดจ๊าด
อืมจะมาเป็ดแห้งครับ
เขาเจ้ากินบ่ได้อะไร
เจ้าบ่มากบ่เอายั่วกันค่ะ
ยวกยวกพ่อแม่พี่น้องยวกยวก
นี่ใส่น้ำปลา น้ำปลา
ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นผไหวได้บาดนี้
เป็นตาสิเผ็ด
บ่เว้า
น้ำปลาบ่มี
เรื่องเพชรไว้ใจจาน
กินเผ็ดเป็นบ่
อืม
ปลาแดกปรุงบ่มีบ่อ่ะ
อืมเบิดเลย
ประเภทตำอยู่เฮือนเนี่ยบอกตรงๆโลด
อ่ะพอแล้ว
ใส่บักพริกอยู่สองหน่วย
โอ้
อ่า
ย
จะแสบบ่แสบพี่น้องเอ้ยอะไรคะเนี่ยไอ้
ให้ให้มันโทษด้วยติด เพชรเก้าภาพแล้ว
จะแสบบ่แสบจนหูผ่าหูผ่าพี่น้องเอ้ย
จัดเบิ่งดู
อืม
บ่เท่านั้น
ป้าเหือออกละ
อะไรคะย่อยจะแสบบ่แสบกันยังไง
เหือย่อย เหือย่อยปักปัก
อืม
จานบ่
จาน
จานไง
บ่แม่นห้องเราได้จ้ะเอาจานมาใส่
อาจารย์มาใส่
นี่บ่แม่นเขาสิใส่ปลาบ่
เออเขาจะเอาสิใส่ปลา
กินยัง
อันนั้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปหาโต๊ะมาใส่
จังว่ามาให้ผู้บ่าวเจ้าอันนี้แซ่บตำแซ่บสุกิน
นี่เด้นี่ตัวนี้ก็มีอยู่
จำเป็นอยู่บ่
เต็มเป็นบ่เป็นก็เต็มโคก
โอ้ยก็เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งข่อยจับสากบ่ดู ข่อยโยกนะ
อ่ามัน
อ่ะแม่ป้าเมาสบายดีหอดบ่เห็นนะ
ใส่นี่บ่ ใส่เบิดเลยบ่
สบายดีไหมพี่
สบายดีไหมป้า
ทานซะก่อน
เออสบายดีไหมพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุก
แต่ผู้ขาสบายดีแล้วบ่
เอา
ท่าน
เจ้าสบายดีแล้วเจ้านะ
มวยลงเว้ย
โอ้ยเห็นว่าได้ตำแซ่บสู่กินกันลงหนาลงลังในผู้บ่าวเจ้ากับป้าเอ้ย
อื
พอปะ
บ่ได้เบิ่ง
ตัวนี้แซ่บ
ป้าเบิ่งดูผู้
ใครแม่นผู้สาวตามนิยันบ่ได้ค่าดองอยู่
โหอีหลีผู้บ่าว
ตามบักพริกยังเหลือเป็นหน่วย
หมูเห็ดเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดียบได้ก็ได้เห็ดบ่คือหมูซะ
ยับออกยับออกจะยับออกจะมา
หิวเขาได้นี่พี่น้องเอ้ย
นักแซ่บบ่แซ่บบ่ขาก็บ่ได้ซิมนะ
มางานมื้อนี้ก็ให้ผู้บ่าวป้าเมา
โอเค
ไม่แอบเสียบผู้บ่าวป้าเมาพี่น้องเราตำ
โอตะเคเด้อ
ไปไป
ใช่บ้านนี้
ไปเลย
ไปทางไหน
กดหมองเก่านะ
ที่เขาใหญ่ มันได้พี่น้องทุกหมองทุกบอล
เออกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ยืนกินแบบทหาร ผู้ต้อมน่ะบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
เป็นเพจบ่จัก
คือบ่มาซี
ป้าแกงกินจานหนึ่ง
ป้า
มานะแม่มากิน
ป้ามามากินแทน
โอ้ยไปกินก่อน
ตอนตำน่ะแอบแซ่บกับผู้บ่าว
มากินข้าวเด้อน้องเด้อ
แต่บัด บัดกินแท้น่ะแอบแซ่บกับป้าเมาพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
คือบอกมาสิมึงไงเนาะผู้ตำน่ะเนาะ
อืมหามาซิมบ่
อืม
ป้าเมาตัดสินแล้วนะ
ป้าป้าเมา
แซ่บหรือบ่แซ่บ
ป้าเมากินแท้เลยอิ่มนะ
ข่อยเอื้อเลยต้องมาพี่น้องบ่อยากก็ต้องกิน
มามามาซิมเบิ่ง
เดี๋ยวว่านะเฮากินเฮากินข้าวแล้วเฮาก็มา
ป้าเมาให้เจ้ากิน
จิ้มเบิ่งคำหนึ่งบ่กินกะ
โอ้อันซิมซีมือนะ
สมาแซ่บแท้
เดี๋ยวจะไปบอกนั่นน่ะผู้ขาบ่ได้
หวานทะลุจอพี่น้องเอ้ย
เกินทัน
บ่ได้อายเอ้ยไอ้น้องบ่ได้หวานกันเหลือเกิน
ขนาดเช้าเรามาส่วนแอบแซ่บเลยเด้
ให้ปรุงให้
สาวคือดับไป
ผู้นี้ปรุงให้
ข่อยยังให้เจ้ามาเฮียงสิได้แซ่บกว่าเก่า
ธรรมดากะแซ่บเลย
งานหนาจังสบายบ่
หาเดี๋ยว
มันปีดมันนับ
มันดับ
แตะหน้าจอให้ป้าแตะติดเออ
อืมแซ่บว่ะ
แซ่บ
เห็นบ่
อืม
แซ่
บ่ได้ต
บ
อืมข้าพเจ้า
แซ่บ
แต่บัดสุดท้าย
ข้าพเจ้าเป็นคน
ตอนแอบแซ่บนะ
มาแม่มาแม่
บ่าวแล้ว
มาลองซีมือครับผู้ขา
แล้วแซ่บน้ำกันพี่น้องไปสอง
แซ่บเหมือนกัน
อืมแซ่บน้ำกัน
ใช้อันนั้นนะตำอันนั้น
ำผู้เด้
นั่นน่ะบ่คักๆได้
เอาจงเมียนให้จานหนึ่งดิ
มากินนำกันแล้วจังแซ่บ
เจ๊บวงบวงลายอยู่
แม่
และอันนั้นยังกินข้าวบ่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไปยังลูกเอาหยัง
ตำยังเดือนไหนแซ่บ
มันมี
ตำมึงแดงแดงค่ะอันนี้ตำแดง
แต่เฮาจะกินนวลๆหน่อย
เอาพูดมาอีกจักหน่อย
เขาเองว่า
มามา
หิวเขาพอดี
มาได้
ตื่นมา
ซิมแล้วบ่กล้าสินั่ง
ไปเลยติ
จ้า
มาพี่ไปไหนยืดนำมาไปเนี่ย
อะไรใครย่อยพี่น้องเอ้ยเผื่อเห็ดแล้ว
กินข้าวยังนี่ข้าวเช้าบ่
บ้าน
ว่า
เจ้า
ว่าสั้นแม่
กินข้าวเช้าได้มั้ย
ติบเขาไปไกลคนติบเขาไปไกลคน
เฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าจับเด้อพี่
นั่งงับเข้ามาเด้อ
อย่าจับเด้อสดเอา
เกิดบ่มีบัว
มันเด้บัว
เออ
มาแล้ว
มานั่งมามากินข้าวเฮียงเสียเฮียงเฮียเนี่ยเพื่อแบบหลักสามีให้ซื้อเลขเนี่ยเผื่อมันเห็น
สบายดีจ้ะสบายดีจ้ะ
บ่แม่นเพิ่นบ่ใกล้พี่น้องนะบ่าว
น้าบ่าว
เอออัน
นะบ่าวก็เลยหยอก
ใช่แหละอันน้องๆไปใช่ไหมน้องๆเนาะ
เอา
กินข้าวกันยังคุยเรื่องงานโอ้ยตั้งเด้ตั้งเฮียเด้
เราอ่ะนั่งนั่งนั่งอยู่
กำลังหยอกบ่าว
บ่บ่าวแล้วพี่น้องช่างสีแอร์เย็นนะคะใครใครอยากติดแอร์ติดต่อมาได้
ถ้าอยากติดแอร์
อยากนอนเย็นๆสบายสบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
อันดับแรกก็นะบ่าวก็ว่านะแม่ อันดับแรกอยากให้ป้าเมานี่แหละติดต่อมา
เฮ้ยยังคุยคือละ
ตอนนี้กำลังหิวข้าว
ทั้งคุยทั้งอยากกินจะสิงัดออกแต่ผ้าเขาอยู่
หิวเขาหิวเขา
หิวข่าวมาอืมหักไปมันหักเลยเอาหนังออกมันจะเป็นแบบสภาพแบบนี้เนาะ
เปิ้ลกินบ่
ต้มตับบ่กิน
พวกกันยังบ่มีเต้าว่า
เดี๋ยวไปซื้อเลขกันเออหนึ่งยินเยอะ
นี่เลยยังเหมือน
เด็กเรา
หนึ่งยินบ่
นั่นแม่นแต่ว่าทุกเลยเรา
อัน
เลขเวียดได้
อันซื้อเลขลาวเด้อ
อ้าวแล้วมีสิ
วันจันทร์
เออหก
วันพุธวันศุกร์
หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดคู่ละห้าร้อยบาทเด้อ
อืมเดี๋ยวตาเขาอยากซื้อนำให้อัน
โอเคโอเค
เขาน้ำในปี
เขาลืมเขาขายคุณมือได้ให้เลขเล่านะ
เขาลืมจำเล่าว่าวังใดนี่
มือเลขเลขยังมือนี่
ชื่อเด้อไปอยากได้เงิน
เลขยัง
หกหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
จะว่าคนมาในงานสิเบิด
มึงว่าเมื่อคืนนี่มันออกเลยเลยนั่นที่ลกมาออก
บอกให้มันถึงเมื่อกูคนนี่
นะ
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าไปเห็นเงิน
งานนี่คือไรเลลิต
นี่นี่ขาวก้อนนี่
ชื่อเธอเลขเวียดเลขอันนั้นเนาะเลขเล่ามันบอกโอ้น้ำไหลลิดลิดเปือนไปอีกชื่อเลขเวียดซะก่อนบ่มีโต๊ะนั่งบ่จะพากัน
หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดคู่ละห้าร้อยบาทแล้ว
ยืนกัน
จักแล้ว หิวข้าวแห้งมาเลยจน
สิบเก้าห้า
ว่าย้อนแน่นี่แหละก็มากินโลดมันยังไงจ่อยเห็นมั้ย
มาจิบมา
เอาเลยกินมาเลยได้
กินอยู่ไหน
ไปโม่งานอะไรกัน
เก้าเก้าเก้าคู่ละสองร้อยบาท
มีโม่อยู่บ่อยู่นี่
โม่เขาไปโม่ไปเนี่ยเป็นกี่นะ
เป็นหนี้เป็นหนี้เลขเขาสองร้อยยังบ่ได้ไปจ่าย
ที่ไหนมันเห็นเจ้าแพงเขาจะแต่งแก่กล่องนั้นทุกอย่างแพงเนาะ
เจ้าน่ะไปเก็บดูมาเลยพี่
อืม
แกกล่องอยู่ไหน
แก่กล่องของมันน่า
หมุดแดงสวมไตหัวเจ้า
คือห้องใช่ปะ
ถ้าเจ้าหนุ่มห้างกินเขาปิดปิดให้เอื้อนนะกดทางหลังกดทางหัวมันน่ะ
ตัวนี้
เออ
ตอนนี้เฮาก็ได้แต่งผ้าขาวผ้าหน้าแล้วเนาะพี่น้อง พูดอยู่ทางนั้นเนาะสังฆทานเพิ่นกะ คนกันอยู่ทางในพุ่นแหละทางนี้มุมนี้คือแต่งผ้าขาว มุมนี้แต่งผ้าขาว ตอนนี้สาวสุมแพงเรากำลังนั่งใส่ แล้วยังแต่คนเดียวเนี่ยแหละ
มาเด้อพี่น้อง
แล้วมานำกดหมู่
พี่น้องเด้อ
โดย กินข้าวส่วนป้าเมาอิ่มแล้วแซ่บบ่ผู้บ่าวเจ้าตำนี่
แซ่บอีหลีหักเพิ่นตำลายเลยกินบ่เบิด
คือว่าสิกินหลายคนเลยเนาะ
แซ่บคัก
มีแต่คนจับ มีแต่คนจับมันเลยอันนั้นบ่เบิด
โอ้ยย่านสายตา
ตำหุ่งตำ
เออ ป้าที่ อันนั้นป้าเมาป้าเมาบ่อยู่กันเลยไม่แอบแซ่บผู้บ่าวป้าเมา ตามจนเครื่องขุก
สายตาป้าเมานี่
หวาน
ขนาด
พี่น้องเอ้ยหวานน่ะอยากหวานตอนมีคน
<laughs> ตอน
สองบ่เห็นหวาน
แม่นบ่ ระวังเด้อจาน <laughs> ถูกเปิดเผย
สาวทิพย์ยิ้มไปเปื้อย
อันนั้นสองคนน่ะมันเล็มดอก
ถ้าคนมาคือว่าเป็นอันพ่วงกันใส่
เออ
แต่เนี่ยไอ้
แม่นตีแม่นตี
กากัน
สวยตัวได้ไง
สวยน้อยน้อยนี่นะแบบน้อยแต่ว่า
ตาติพรทิพย์
บาตาพี่น้อง
อิจฉาอิจฉาป้าเมานิดนิด
มีกาเห็ดใจร้ายเนาะพี่น้องเนาะตาได้เนาะ
อิจฉาป้าเมานิดนิด
ใจเย็นเย็นๆจ้า เดี๋ยวก็มี จังไรก็มีเนาะสาวพร
โดย ผู้งามผู้งามจังซี่บ่โดนดอก บ่โดนดอกบ่โดนดอก
แมน
ตัวจีสวยขาว
คนงามเจ้าจำประแดกบ่
กินหยังเจ้าคืองามแท้แม่
คนกินไรคือข่อยก็จำประแดกกัน
พี่น้องอยากงามแม่จำแจ่วประแดกสาวพรนะพี่น้องเด้อ
ติดตามชมไป
อันนั้นกันกันมีนอนตัวอยู่ในหัวประแดงแห่งกันนี่มันลงแม่นวะ
โอ้ย
เอาจ้ำเน้นมันลงต้นนั่นแหละ วิตามินซี
โอ้ย
คลิปนี้ก็เว่านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มื้อหน้าก็มีได้นะ
คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อบ๊ายบายสะพอนก็มีซอกบ่
ง่าย
สบายดี
อ๋อ
ฝากติดฝากติดตามในเด้ออ่าเด้อ
ส่งเยอะเจอซื้อยาเอากล้องกันจนตื่น
สาวลาว
ใครมีเงินเงินกีบมามาให้แน่
ฝาก
ร้อยหนึ่งเข้ามาที่สามสิบ
เนาะ ส่องสาวลาวฝากติดตามสาวพรทิพย์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสื่อสาวพรทิพย์
ไผ
เออภาษาลาว
เป็นภาษาไทยภาษาไทยสาวพรทิพย์
สาววันที เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง
ขอบคุณ
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายนะแม่ผู้บ่าวประมาโอกาส เออตา แอบว่า